ได้เลิกมาแล้วพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระนรัตน์วัดป่าแก้วให้เลิกมาพระเจ้าค่ะ
งั้นหรือ นี่พวกเจ้าทำอย่างใดเล่า ท่านสมเด็จถึงให้เลิกมา
พวกข้า
นี่พวกเจ้าคงไปขู่บังคับท่านใช่ไหม สมเด็จท่านถึงให้เลิกมา แล้วท่านสมเด็จว่าอย่างไรบ้าง
ท่านว่า วันเสาร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด เลิกดี ให้ยกเข้าไปได้แม้นกระทำการในค่ำคืนนั้นจักสำเร็จพระเจ้าค่ะ
ดีแหละ เลิกนั้นก่อนที่ข้าอุปสมบทเป็นภิกษุ ข้าไม่อยากอยู่ในผ้าเหลืองดอก ข้าจับไปทวงบัลลังก์ของข้าคืน ถ้าเลิกดีเยี่ยงนั้นจริง ข้าจะทำการ วันที่สมเด็จให้เลิกมา ข้าคงมีโอกาสได้นั่งเมืองกับเขาบ้าง
ข้าพระองค์ ได้ซ่องสุมผู้คนที่มีฝีมือดีให้กับท่านแล้วพระเจ้าค่ะ ขอเชิญท่าน เสด็จไปม่วงวัดแดงเถิดพระเจ้าค่ะ พวกข้าได้ซ่องสุมไพร่พลอยู่ที่นั่น
ดี ข้าพร้อมละ
มีหมายมาถึงพระองค์ ให้ยกกำลังไปช่วยพระยาเดโช พระยาท้ายน้ำ พระยาพิชัยรณฤทธิ์ หมื่นภักดีสวรรค์ หมื่นไพนรินทร์พระเจ้าค่ะ
ท่านขุนนางเหล่านั้น เคยมีบุญคุณกับแม่ของข้า แล้วนี่พวกเขาได้รับโทษทัณฑ์ประการใดเล่า
เหตุใดจึงถูกคุมขังนั้นข้าหาทราบไม่ แต่วันสิบสี่ค่ำนี้ พวกขุนนางทั้งห้าจักถูกประหารชีวิตพระเจ้าค่ะ
กูยกพลไปช่วย พวกมึงจะไปตีวังหลวงกูเถอะ กูจะนั่งเมือง เป็นพ่ออยู่หัวของกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่ไอ้พวกมันจะเป็นผีหัวขาดคอยดู
แต่วันพรุ่ง มิใช่เลิกที่สมเด็จท่านหามานะพระเจ้าค่ะ
แล้วพวกเจ้าจะรอดูพวกเราถูกฆ่าหรือไง ข้าจะเคลื่อนพลไปทางประตูหอรัตนชัย ก่อนแจ้ง
มีการอันใดถึงมาปลุกข้ากลางดึกเยี่ยงนี้
พระศรีศิลป์เป็นกบฏพาพรรคพวกบุกวังหลวง เพลาเนี้ย กำลังต่อสู้อยู่ทางด้านตะวันตกพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าว่าแล้ว คนเยี่ยงนี้มันไว้ใจไม่ได้ ไปเรียนพระยารามนรงค์ ให้คุมพระประยูรญาติของข้าไปไว้ที่หอพระ จากนั้นเร่งปราบกบฏไอ้ศรีสิน นำมาสำเร็จโทษให้ข้าโดยเร็ว มีใครต่อตีกับมันหรือยัง
พระศรีเสวราช กับสมเด็จพระราเมศวร พญามหาเทพ และเจ้าพญามหาเสนาพระพุทธเจ้าค่ะ
ไปได้แล้ว
พระศรีสินผู้เป็นโอรสของขุนวรวงศาธิราชกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ซึ่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดเกล้าให้เลี้ยงไว้มิได้ประหารชีวิต แต่พระศรีสินมิได้ตั้งอยู่ในกตัญญูภาพแม้อยู่สมณเพศก็กลับซ่องสุมกำลังณบ้านม่วงมดแดงเมื่อได้ฤกษ์จากสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วให้ยกกำลังเข้าตีวังหลวงในวันเสาร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดแต่พระศรีสินกลับนำพรรคพวกเข้าตีวังหลวงก่อนฤกษ์ที่ได้รับเมื่อวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรงศกเพื่อนำกำลังไปช่วยขุนนางกลุ่มหนึ่งที่ถูกคุมขังไว้ ในครานั้นพระศรีสินและพวกถูกจับกุมและประหารชีวิตในที่สุด
พระศรีสิน พระองค์ไม่ได้ตั้งอยู่ในกตัญญูไม่ พระเจ้าอยู่หัวจับเจ้าล้างเสียเมื่ออย่างเยาว์ ก็คงหมดสิ้นเสี้ยนน้ำ มิได้ระคายเคืองต่อราชบัลลังก์ไปแล้ว แต่ทรงแม่ตาไว้ชีวิตมา พระองค์ก็ยังไม่สำนึก
ท่านเจ้าพญา ท่านคิดจะสู้ข้าหรือ วางดาบของเจ้าแล้วเถอะ
ข้าปล่อยให้พระองค์กับพวกเข้าไปในเขตพระบรมมหาราชวัง โทษข้าก็ถึงตาย ข้าขอสู้กับพระองค์
ฆ่ามัน
เสียแรงที่สมเด็จพ่อสมเด็จแม่ชุบเลี้ยงเจ้ามาให้ได้ดีมีสุขและบวชเรียนให้เจ้านะไอ้ศรีสิน ผีสางตนใดมันดลใจให้เจ้าสึกออกมาก่อการกบฏครั้งนี้ คนที่ทุรยศต่อแผ่นดิน และราชบัลลังก์เยี่ยงไอ้ศรีสินผู้นี้ มิสมควรมีชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอีกต่อไป พญารามนรงค์
พระพุทธเจ้าค่ะ
สอบมันดูให้รู้แน่ว่าใครให้เลิกมันก่อการกบฏครั้งนี้ แม้นรู้แล้วว่ามันเป็นใคร จงนำไปล้างเสียให้สิ้นโคตร อีกทั้งตัวการที่ร่วมกับไอ้ศรีสินก่อการครั้งนี้ เจ้าจงจับประหารเสียให้ถึงเจ็ดชั่วโคตร
ข้าพระพุทธเจ้าตรวจสอบแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ใครเป็นคนให้เลิกมันศึกออกมาก่อการใหญ่ครั้งนี้
พระพนรัตน์วัดป่าแก้วพระพุทธเจ้าค่ะ
อยู่ในสมณเพศ เหตุใดจึงมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลก หากแม้นพระพานรัตน์ไม่อยากอยู่ในผ้าเหลืองแล้ว เจ้าจงไปสึกออกมาแล้วพาไปล้างเสียสิ้นโคตร
พระพุทธเจ้าค่ะ